มาที่นี่ต้องซีฟู้ดครับ นั่นก็คือหมูย่างครับผม บอกได้เลยครับ บรรยากาศที่นี่สุดยอดมากเลยครับ
มีเพื่อนใหม่สนุกมากเลยค่ะ
<laughs> อายุเท่าไหร่อ่ะเราอ่ะ สนุกไหมวันนี้
สนุกค่ะ
หาดน้ำใสใสสมชื่อจริงๆครับผม กับข้าวครับกับข้าวมันกับข้าวหรือว่ากับแก้มเนี่ยโหเนื้อสีชมพูนะครับ อันนี้เป็น
แต่ว่าก็ฉลองวันนี้ก็ฉลองย้อนหลังหลายวันแล้วแกเนี่ย
นั่นน่ะ Free day happy birthday สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ลุงพูน Channel อีกแล้วครับ วันนี้เราอยู่กันที่ชลบุรีนะครับผม อยู่ที่หาดน้ำใสครับ พาเด็กๆมาเล่นน้ำ วิวที่นี่สวยมากครับ บรรยากาศดีมากครับ ยามเย็นนะครับ ตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกา ประมาณ สี่สิบ กว่านาทีแล้วนะประมาณ
เกือบ
สี่สิบห้าจะหกโมงแล้วครับผม
เกือบจะหกโมงแลงแล้วเนาะ
ก็วันนี้พาเด็กๆมาเล่นน้ำครับทั้งวันนะครับ แต่ก็ไม่ได้ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเนาะ ก็ วันนี้ มาประมาณช่วงสามโมงครับนะสามโมงแล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับไปทำรังสรรค์เมนูกันที่บ้านครับนะ
ทะเลงามงามวันนี้
ครับ เดี๋ยววันนี้อะครับมีเมนูเด็ดให้เรากินอีกแล้ว มาที่นี่ต้องซีฟู้ดครับ นั่นก็คือหมูย่างครับผม ไม่ใช่ไก่ครับ <laughs> ซีฟู้ดซีฟู้ดที่ไหนเป็นซี่โครงย่างครับนะ
คือ อย่างอื่นตาก็กินบ่ได้เนาะ
ครับ
เราก็ต้องเป็นเน้นเป็นหมูไปก่อนเพราะไก่
มีมีมีอาหารทะเลอยู่ไหมครับ
แม่นละไก่ตาก็กินบ่ได้เราต้องมีปลาหมูเป็นหลักเนาะ
ครับ ครับ ใช่ครับ มีอาหารทะเลอยู่ครับ นั่นก็คือซาบะย่างครับผม
เราก็
เพราะว่าเมื่อวานเรากินเอ่อซีฟู้ดไปเยอะแล้วนะครับ ก็วันนี้
กุ้งหอยปูปลานี่กินได้แต่ว่าแล้วเนาะ
ครับ
วันนี้เราก็จะกินเป็นเน้นเป็นหมูกับปลา
หมูกับปลานะครับผม
งาม
บรรยากาศที่นี่ผมบอกได้เลยครับ
กำลังงาม
สุดยอดมากครับ ชื่อว่าหาดน้ำใสนะครับ ค่าบริการเข้ามาก็ประมาณสักสามสิบครับ เขาเก็บค่ารถ ไม่รู้อย่าทำ
อ๋อ ค่ารถสามสิบบาท
อ่า ค่ารถสามสิบบาทครับ
คันละสามสิบบาทเนาะ
เข้ามาหาดน้ำใสนะครับ ก็มาถึงก็มีเช่าเสื่อนะครับ เช่าเสื่อก็ผืนละสี่สิบบาทนะครับ เก้าอี้สี่สิบไม่ใช่ เสื่อนะครับผืนละสามสิบ นะครับ แล้วก็เก้าอี้ตัวละสี่สิบบาทครับ เป็นเก้าอี้นอนนะครับ แต่เราเก็บไปหมดแล้ว เพราะว่ามันมันค่ำแล้วนะครับ ไม่มีเจ้าหน้าที่เนาะ
หมดหมดเวลาแล้ว
ครับ แล้วก็มีค่า เขาเรียกว่าค่าค่าโต๊ะครับ โต๊ะที่เอามาอ่านั่งกินอาหารครับ
วางอาหารเนาะ
ครับวางอาหารก็ สามสิบบาทเหมือนกันครับผม อ่า ประมาณนั้น ก็หลังจากห้าโมงประมาณสักสี่สิบสองนาทีเขาก็จะเรียกเก็บครับ แล้วก็เอาไปคืนแล้วก็มีค่ามัดจำหนึ่งร้อยบาทครับ ที่เขาจะคืนให้เรานะครับ ส่วนอาหารการกินจะอยู่ด้านหน้านู้นนะครับ ด้านหน้าก็จะมี อาหารขายครับ
ซื้อแล้วก็หิ้วมากินคนเดียว
ซื้อแล้วก็เข้ามาหิ้วมากินที่นี่ครับ อ่า ไปเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำทะเลกันดีกว่าครับอ่าไม่รอช้าแล้วครับ
ขายห้าอยู่ในกลางทะเลพุ่นละ
<laughs> อยู่กลางทะเลกันหมดแล้วตอนนี้เด็กๆทุกคนลงทะเลกันหมดแล้วครับผมมีแต่ลุงพูนเนี่ยครับยังยังไม่ลงทะเล
ยายลงไปมาก็คงจะแห้งเนาะ
อ๋อครับ เดี๋ยวเราไปเอ่อลงเล่นน้ำกันดีกว่าไม่รอไม่รอช้าละเพราะว่าเรากินข้าวกันหมดละ อ่ากินข้าวอิ่มเสร็จแล้ว
ไปเลยพุ่นนู่นนู่นเป็นมุกเป็นมุกพุ่นน่ะ
ไปไปไปไม่รอช้าแล้วครับไป หลังจากที่เรากินข้าวกินน้ำกันเสร็จเราก็จะลงทะเลกันครับอ่าฝั่งทางด้านขวามือของเราเขากำลังถ่ายทำภาพยนตร์กันอยู่นะครับส่วนทางด้านซ้ายมือของเราไม่สามารถแพนไปได้เขาถ่ายโฆษณาอะไรสักอย่างนี่แหละครับ ไม่ไม่แน่ใจเนาะโอ้มีข้างโซมี เขาเรียกว่าอะไรนะปูลมครับผมนะปูลม เห็นไหมครับ มันจะมองไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่เนาะตัวมันเล็กครับแล้วก็ใสๆครับ อ่าเป็นบรรยากาศยามเย็นครับที่นี่โอ้บรรยากาศดีมากเลยครับ หาดน้ำใสใสสมชื่อจริงๆครับผมดูนะเดี๋ยวผมจะให้ดูครับ นี่ เนี่ยเห็นไหม ใสแบบอืมใสจริงๆครับนี่ อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเนาะว่าใสขนาดไหน เนี่ยเด็กๆกลัวนี่ครับกลัวสาหร่าย เด็กๆกลัวมากเลยครับเนี่ยกลัวสาหร่ายครับนะนี่ โอ้มีพารามอเตอร์ด้วยเขาเล่นพารามอเตอร์กัน บรรยากาศสวยงามมากครับดู อ๋อ ไปไหนเนี่ยเด็กๆหาดนี้เล่นน้ำได้ประมาณเขาบอกว่าไปได้ประมาณกิโลหนึ่งครับ จากจากมุมนู้นนะครับนะจากมุมนู้นเข้ามาจนถึงข้างในนี่นะครับ ประมาณกิโลหนึ่งครับ โอ้มีสาหร่ายด้วย น้ำใสใสจริงครับดูดูครับ อืม อ่ะเดี๋ยวเราไป ดูเด็กๆเล่นน้ำกันครับไป
สวัสดีค่ะ
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
อ่าโอ้ย น้ำแรงมากเลยครับอ่า
เค็มด้วย
ฮะ
เค็มอีกด้วย
เค็มอีกด้วย สนุกไหมวันนี้
สนุกค่ะ <laughs>
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ามาจากไหนกันคะ
เพื่อนๆมาจากชลบุรีค่ะ
อ๋อมาจากที่นี่เลย
<laughs> มาเจอเพื่อนที่ชลบุรีค่ะ
อ่า อ่าเป็นยังไงบ้างครับสายฮาวันนี้
อ่ามีเพื่อนใหม่สนุกมากเลยค่ะ
<laughs> อายุเท่าไหร่อ่ะเราอ่ะ
<laughs> อายุสามขวบค่ะ
เอาถามความสมองใช่ไหม
<laughs> สนุกตรงนี้อ่าทะเลสัตหีบหาด
สนุกไหมคะ
ไออันน้ำใส
หาดน้ำใสครับผมใสจริงน้ำใสใสจริงครับ
สวยมาก ใสใสมากสนุก
อ่า
ทำไมเขาถึงพูด
มาก เล่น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 ตั้งแต่กี่โมงแล้วเนี่ยเราอ่ะ
สนุกพูดของ เล่นตั้งแต่เช้าแล้ว
เล่นตั้งแต่เช้า <laughs> อยู่ชลบุรีไม่ไม่เบื่อเหรอครับเล่นเล่นทะเล
ยังไม่เบื่อ
เออ
ไอ
มันสนุกมากเลยอ่ะ
สนุกมากอ่ะ
มันสนุกมากเลยนะ
ที่นี่สวยมาก
ที่นี่สวยมากเห็นไหมคนชลชลบุรีบอกว่าที่นี่สวยมาก
สวยมากครับบรรยากาศดีมากครับอ่ะ
แล้วก็มีคนถ่าย มีมาถ่ายหนังกันด้วย
ตอน
โอ้มีคนมาถ่ายหนังกันด้วย
อืมมีคนมาถ่ายหนังเขาเขามาถ่ายหนังกันด้วยนะครับ
เขากลับกันแล้วเรื่องเรียง
ยังนู่นอ่ะ
อ๋อยังนั่นไงลุงพูนเขาถ่ายหนังกันอยู่
เออเราแพนไปไม่ได้ครับเดี๋ยวอาจจะมีลิขสงลิขสิทธิ์อะไรสักอย่างนั่นแหละเราไม่แน่ใจครับ
ลิขสิทธิ์ มัน ไม่เห็นค่ะไม่เห็นหน้าค่ะลุงพูนไม่เป็นไร
อ๋อ
<laughs> เห็นแต่ลางๆได้อยู่
เห็นลางๆพอครับตอนนี้พระอาทิตย์ก็เริ่มจะตก ตกแล้วครับผมโอ้ยดูคลื่นน้ำครับเห็นไหมครับดูผมบอกได้เลยครับบรรยากาศที่นี่สุดยอดมากเลยครับนะ
ไปนู่นแล้วอะ
ก็เป็นครั้งที่
ตะวันจะตก
ไม่ใช่ครั้งที่สิครับ <laughs> เป็นครั้งแรกผมของผมนะครับที่มาเที่ยวชลบุรีครับส่วนใหญ่ที่ผมไปเที่ยวก็จะไปเที่ยวแถบหัวหินชะอำอะไรครับแล้วก็ลงไปชุมพรสุราษฎร์อะไรอย่างเงี้ยครับนะ ก็ยาวไปครับ บรรยากาศดีดีครับ โอ้ <laughs> วันนี้ลมไม่แรงครับแล้วก็ฝนฝนไม่ตกครับแต่คืนก่อนหน้านี้ที่เรามากันที่ชลบุรีตรงหาดหาดอะไรผมจำชื่อไม่ได้แล้วก็ เป็นหาดที่ลมแรงมากครับพายุเข้าครับท่านผู้ชม พอพายุเข้าเสร็จโอ้โห ฝนตกเล่นน้ำไม่ได้ครับเพราะว่าคลื่นมันจะสูงกว่านี้เยอะมากนะครับแล้วก็ตอนกลางคืนมานี่ น้ำแบบขึ้น ขึ้นแบบขึ้นสูงมากครับ <laughs>
หิว
พอแล้วกะ
หิว
หิวมีไก่ย่างเดี๋ยวไปกินไก่ย่างกันไป
แค่ตัวเราเปลี่ยนท่าก่อน
<laughs> อืม น้ำหนึ่งมาเที่ยวทะเลได้เพื่อนใหม่ละ
พรุ่งนี้เขาต้องไปโรงเรียนแล้วพรุ่งนี้
ได้เพื่อนใหม่จาก ชลบุรี พรุ่งนี้เขาต้องไปโรงเรียน
แต่วันนี้ฝนตก
อืม หิวแล้วน้ำหนึ่งหิวแล้ว ป่ะเดี๋ยวให้น้ำหนึ่งกินกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวเดินทางกลับครับเพราะว่าเรายังมีเมนูเด็ดรออยู่ที่บ้านครับนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมืดเสร็จก่อนเนาะ
ใช่ครับรออยู่ที่ pool villa นะ <laughs> ตาเลินชอบมากครับ pool villa <laughs> โอ้ทรายที่นี่นุ่มมากครับถึงแม้จะมีใบสนนะครับแต่ก็นุ่มมากครับ เหยียบเนี่ย
อย่าง
สบายเท้ามากเลยครับนะ ดูครับแต่ละคนนี่เหน็ดเหนื่อยกันเหลือเกินครับเดินทางกลับบ้านครับ ไปเดี๋ยวเราไปรังสรรค์เมนูกัน โอ้มีเจ้าถิ่นมาส่งด้วยครับผมนี่ เจ้าถิ่นมาส่งแล้วอ่า
นี่มันจะตามมากินไก่
ตามมันกินไก่
<laughs> ตามมากินไก่
มันได้ไก่ไปแล้วสองอันสองอัน
<laughs> โอ้
ตัวนั้นไปนั่งเข้า
อ๋อครับตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับตอนนี้ ค่ำแล้วนะครับแต่ว่าเจมีกับไอฮาแล้วก็ฮารี่แล้วก็ยายคำนะครับออกไปซื้อน้ำดื่มครับแล้วก็ไปซื้อเครื่องดื่มมาด้วยนะครับ เย็นนี้เราจะมาจัดรังสรรค์เมนูกันอีกแล้วโอ้โหเขามีเตาอบให้ด้วยนะครับ นี่นี่เห็นไหมครับ วันนี้เรามีเนื้อแบบนี่เห็นไหมครับอันนี้จะทำเป็นสเต็กนะครับ อันนี้ของฮารี่เขาจะไม่กินที่เป็นติดมันแบบเนี้ยส่วนเจเมย์อาจจะชอบที่เป็นมันๆเหมือนสันคออะไรพวกนี้ครับ ส่วนผมนะครับผมนี่จะชอบประมาณว่า ซี่โครงครับผมนี่ซี่โครงย่างนะครับ เดี๋ยว ท่านผู้ชมก็จะว่า มาทะเลทั้งทีทำไมกินหมู <laughs> ไม่กินอาหารทะเลบ้างคือเมื่อวานเราจัดหนักจัดเต็มไปแล้วนะครับก็วันนี้ขอซอฟๆลงหน่อยครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปลุยกันต่อครับเรื่องอาหารทะเลเนาะอ่า แต่ก็นี่ครับอันนี้ก็อาหารทะเลอยู่เนาะซาบะเดี๋ยวเราจะเอาซาบะย่างด้วยครับเราจะเอาห่อฟอยล์แล้วก็เอาย่างนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามา เป็นคนดังกันก่อนครับเนาะ เออเศษซากเมื่อคืนยังเหลือครับ นี่ เดี๋ยวเราจะใส่ไฟกันก่อนเนาะจริงไม่ต้องไปเที่ยวทะเลก็ได้ผมว่า <laughs> เล่นน้ำตรงนี้ก็โอเคแล้วครับเนาะแต่ว่าถ้าไปทะเลเนี่ยวิวมันจะสวยครับแต่จริงๆถ้าแดดแรงกว่านี้ช่วงประมาณเดือนเมษานะครับเมษาพฤษภานะครับจะ สุดยอดมากครับ แต่ตอนนี้มันมีฝนตกหรือว่าอะไรเงี้ยครับมันก็เลยเอ่อ สีมันก็อาจจะขมุกขมัวไปหน่อยครับผม ก่อไฟเสร็จแล้วครับผม ที่นี่เขาให้จุดตรงจุดเตาอะไรได้ครับ อ่าพอดีเมื่อกี้ลุงเด่นโทรมาครับ <laughs> อยู่ที่แล้วทำไมทำไมถึงไม่ลงคลิปอะไรเงี้ยครับคือ มันมีหลายเรื่องเนาะอ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวผมจะคุยให้ฟังแล้วกันนะครับตอนที่ยังไม่มีคนเยอะนะครับอ่า ก็คือผมอะเคลียร์งานประมาณสัก สี่ถึงห้า วันนะครับอ่าเขาเลิกจ้างแล้วนะครับผมอ่าก็เลยต้องเคลียร์งานเคลียร์อะไรเงี้ยครับพอเราเคลียร์งานเคลียร์อะไรเสร็จปุ๊บ เจเมย์ก็ชวนลงมาเที่ยวทะเลนะครับผมก็เรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยผมไม่ค่อยได้ออกแล้วครับนะ ก็ จะออกแค่ค่ากินนู่นนี่นั่นเงี้ยครับก็เลยมีเวลาได้มาเที่ยวแล้วก็แต่ว่าผมไม่ทันได้ถ่ายคลิปเนาะเพราะว่าช่วงห้าวันที่ก่อนที่ผมจะจะทำงานเสร็จอะไรเงี้ยมันไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะก็ก็เลยไม่ได้ลงแล้วก็เดินทางอีกสองวันก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมลุงพูนไม่ยอมลงคลิปอะไรครับจริงๆอยากจะลงอยู่ครับแต่ว่ามันมันลงไม่ทันจริงๆครับ ช่วงเดินทางมันเหนื่อยมากครับขับมาสองวันเนาะก็ไกลอยู่พอสมควรครับแล้วก็ จะถือว่าเป็นข้ออ้างก็ได้ครับผม <laughs> นะครับก็เป็นที่มาว่าทำไมลุงพูนถึงหายไปตั้ง สี่ห้าวันเนี่ยไม่ลงคลิปนะครับทุกคนก็โทรหาพยายามโทรหาทักแชทนู่นนี่นั่นคือผมไม่สะดวกที่จะ ได้ถ่ายคลิปอะไรเงี้ยครับแต่วันนี้เมื่อวานกับวันนี้ผมมีเวลาแล้วครับมีเวลาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันแล้วนะครับก็ วันนี้ผมอยู่ที่ชลบุรีคลิปนี้ก็ออกประมาณพรุ่งนี้เนาะ พรุ่งนี้ก็วันที่ท่านผู้ชม ได้รับชมกันนี่แหละเนาะ อันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ยังสนับสนุนกันจนมาถึงทุกวันนี้นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ โอ้ได้ละ โอ้มัวแต่พูดอะไรก็ไม่รู้มัวแต่พล่ามอะไรก็ไม่รู้ โอเคครับเดี๋ยว รอให้ไฟมันได้ที่ครับแล้วเดี๋ยวผมจะเอา ซาบะนะครับย่างแล้วก็อาจจะให้เด็กๆได้ทานได้กินกันนะครับแล้วก็จะมีหมูยงหมูย่างอะไรครับ ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเครียดครับผมไปเดี๋ยวลงมือรังสรรค์เมนูกันดีกว่าครับผมเดี๋ยวผมจะหมักซี่โครงครับก็จะมีนี่ครับผงปรุงรสพอครับนี่ไม่ต้องเยอะนะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว นิดหน่อยพอนะครับแล้วก็เกลือนิดหน่อยครับไม่ต้องเยอะ แค่นี้มันก็อร่อยแล้วครับผม ซี่โครงหมักมันอยู่ที่การอบนี่แหละครับเนาะซี่โครงของเรา แล้วก็พริกไทยตามด้วยพริกไทยนิดหน่อยครับไม่ต้องเยอะนะเดี๋ยวมันจะไหม้นะครับ นี่ครับเคล็ดลับความอร่อยมันอยู่ที่มือลุงพูนนี่แหละครับ <laughs> อ่า ครับจากนั้นเราซี่โครงของเราไปคลุกเคล้าให้เข้ากันเลย เดี๋ยวมันจะร่วงครับ จริงๆผมก็อยากจะเอาไปทำไอ้ข้างๆทะเลนะครับมันจะได้กินแบบวิวสวยๆนะครับแต่ว่าเรามากันเป็นครอบครัวใหญ่เนี่ยมันก็ถ้ามาพักแบบนี้มาทำอาหารกินกันแบบนี้มันจะมันจะสะดวกกว่านะครับแล้วก็เพราะว่าเรามีเด็กๆด้วยเนาะบางทีเรานั่งทำอาหารใกล้ๆทะเลอย่างเงี้ยครับเราไม่ได้ดูเด็กๆเด็กๆอาจจะไปเล่นน้ำอะไรไกลอย่างเงี้ยครับก็กลัวอยู่เนาะ นี่นะครับก็มาทำกับข้าวที่ pool villa นะครับสุดๆกินนี่นอนนี่ เมาก็เมาที่นี่ <laughs> นี่นะครับความอร่อยมันอยู่ตรงนี้เลยครับท่านผู้ชม นี่ โอเค ได้ละไปเดี๋ยวเราใส่แล้วก็อันนี้เก็บไว้ครับแล้วก็รอมันสุกช่วงที่รอทุกคนมาเดี๋ยวเราลงเล่นน้ำกันก่อนดีกว่าเนาะเพราะว่าผมไปทะเลผมไม่ได้เล่นน้ำเลยนะครับไม่ได้ลงเล่นน้ำแล้วก็ พอดีนั่งกินคงกินข้าวอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้ ลงน้ำทะเลแม่ครัวของเรามาแล้ว
มาแล้ว
ยายไปไหนมาครับ
ยายไปเอาเด็กๆไป เล่นน้ำเนาะเล่นน้ำทะเลมาเนาะ
อ๋อ
แล้วก็ไป พอมาถึงก็ไปซื้อกับข้าว
ครับ
ปวดขาก็เลย <laughs> ไปเล่นน้ำทะเลมาปวดขา
<laughs> อันนี้ยายทำอะไรครับผม
ยายจะเอ่อ ไออะไรนะผัดพริกแกงเนาะผัดพริกแกงหมูเนาะ
อ๋อยาย ยายจะผัดพริกแกงครับอืมใครเอากระดาษทิชชู่มาวางไว้เนี่ย
ใส่ฮา
<laughs> กระดาษทิชชู่นี่อร่อยอร่อยครับ <laughs> มะพร้าวแก้วนะครับ ดูดูบรรยากาศครับตอนนี้เราอยู่กันที่ pool villa นะครับ นี่เช่าบ้านเป็นหลัง
กลับมาที่พักกลับมาที่พักแล้วเนาะ
ครับ
มืดเลย <laughs> กลับมาวันนี้มืด
กลับมามืดเลยครับประมาณหนึ่งทุ่มครับผม
เพราะเด็กไม่ยอมขึ้นจากน้ำอ่ะเนาะ
ครับ โอ้ทางนี้มีแต่น้ำดื่ม
น้ำดื่มค่ะน้ำดื่มเฉย
มีแต่น้ำใสๆทั้งนั้นเลยครับมีแต่น้ำดื่มครับผม เครื่องดื่มหายไปไหนหมดแล้วไม่มี
พี่แกงไอ้นี่ไอ้พวกพี่เขียวนะ
<laughs> คือเจ๊เมย์ไปซื้อน้ำมาครับที่นี่ต้องต้องมีน้ำครับอ่า ส่วนสายฮามีเมนูอะไรครับวันนี้
ๆเอายาย
นะ
ทำทำเหมือนกันทำกับยายนี่แหละ
ตอนนี้ลุงพูนมี
อืม
ผัดพริกแกง
ซี่โครงย่างครับยาย
อ่ามีผัดพริกแกงหมูเนาะแล้วก็ ซี่โครงหมูย่าง
ครับ
ลุงพูนซี่โครงหมูย่าง
แล้วก็มีซาบะด้วยมีอาหารทะเลด้วยนะครับยายวันเนี้ย
ใช่วันนี้ยายจะผัดพริกแกงหมูเนาะวันนี้พี่เมย์บอกว่าอยากกินอะไรเผ็ดๆสักหน่อยนึง
อ๋อ ซี่โครงตอนนี้เริ่มเริ่มสีจะได้แล้วครับส่วนปลานี่น่าจะสุกแล้วครับอ่าเพราะว่ามันร้อนมากแล้วครับมันอบอยู่ข้างในนะครับอืม ส่วนอันนี้เป็นสันคอหมูที่เอ่อเราย่างให้แบบ ให้มันเซ็ตแล้วก็ค่อยปิดฝาครับเจเมย์บอก ถ้าเป็นถ้าเป็นแบบนี้ต้องย่างให้เซ็ตตัวแล้วก็ค่อยปิดฝาครับ น้ำข้างในมันจะได้ไม่ออกมาเนาะ เจเมย์ว่ามันจะนุ่มมากอ๋อ ตามนั้นครับ โอ้ วันนี้เรามีอาหารทะเลอยู่อย่างเดียวครับผม นั่นก็คือ เอ่อนี่ครับ ซาบะนะครับ <laughs> ย่าง ส่วนอันนี้ก็อาหารทะเลเหมือนกันครับ เพราะว่ามันมีทรายทะเลติดเข้ามาด้วยครับ คืนนี้จะมีใครลง pool villa หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ฝั่งทางนี้เจเมย์ทำอะไรครับ
ทอด ไส้กรอก
โอ้มาทะเลทั้งทีครับทอดไส้กรอกไส้กรอกแดงด้วยครับผม
เด็กๆไม่ชอบอาหารทะเลค่ะ
อ๋อ อันนี้คือทำให้เด็กๆกินนะครับ ก็จะมีทอดเฟรนช์ฟรายอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ไส้กรอก
เพราะว่าเด็กๆจะไม่ค่อยชอบอาหารทะเลสักเท่าไหร่เนาะ หรือเปล่าครับ
เด็กๆกินอาหารทะเลกินนิดเดียวค่ะ
อ๋อ แต่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นี่กินแต่กุ้งครับผม
ผู้ใหญ่กินนิดเดียวค่ะ
ครับกินนิดเดียว
นิดเดียว
กินจนพงพุงปิ้นหมดแล้ว นี่กับข้าว กับข้าวครับกับข้าวมันกับข้าวหรือว่ากับแกล้มเนี่ยโอ้โหเนื้อสีชมพูนะครับ อันนี้เป็นคอหมูย่างนะครับ นี่ เป็นยังไงบ้างครับ ส่วนอันนี้เป็น ซาบะครับผม วันนี้มีอาหารทะเลอยู่หนึ่งอย่างครับผม นั่นก็คือซาบะครับผม ส่วนอันนี้เป็นสเต็กของอ่าคุณฮารี่นะครับผมนี่เป็นยังไงบ้างครับ ผมย่างเองกับมือครับผมนะ ย่างเองกับครีมครับ ไม่ใช่กับมือนะ <laughs> ตอนนี้ยายจะผัดพริกแกงนะครับ
ยาย วันนี้ยายเกือบจะได้ใส่ส้นสูงแล้วนะ พ่อหยังดูนี่หม้อแกงกับยายอ่ะ
<laughs>
ใส่ส้นใส่ส้นเตี้ยนี่หมดไปเรื่องต้องใส่ส้นสูงอีก
ครับ นี่ยายจะผัดพริกแกงครับผม
ผัดพริกแกงเนาะพี่พี่เมย์
พริกแกงหมูนะครับ
พี่เมย์อ่าอยากกินผัดพริกแกงอีกเนาะ
ครับ อยากจะกินอะไรที่แบบแซ่บๆครับผมนะ
นั่นนะแซ่บๆเผ็ดๆอ่ะ
ครับ โอ
เพราะว่าเขามีแต่อาหารจืดๆเนาะ
้
เนี่ยยายไม่ได้ยื้อเนี่ยอย่าพ้นแม่นมันไอ้อย่างก็สอยไอ้พักอ่ะ
<laughs> ต้องเขย่งเท้าครับ เพราะว่าที่ทำ
ที่ทำกับข้าวมันมันสูงเนาะแล้วยายเตี้ยเนาะ
ครัวเขาสูงครับ คุณเป่งมาให้ฝรั่งได้ยาย
แบ่งสำหรับคนอ่ะสูงสองร้อยเมตรเนาะสำหรับยายนี่ร้อยสี่สิบห้าสิบเมตร
<laughs>
มันเลยเตี้ยไป
เหมือนกันเนาะ
แต่ที่ยายก็มาโขลกน้ำพริกเองเนาะ
ครับ
เพราะว่าอ่าเขาไปซื้อเครื่องมาแล้วเขามาโขลกเองเนี่ยมันจะหอม
หอมมาถึงตรงนี้นะครับยาย
นั่นแหละ
ตอนนี้ใส่หมูลงไปแล้วครับ อ่าเดี๋ยวไปเอาผักให้ยายแป๊บนึงครับผม คนละไม้คนละมือครับผม
ช่วยกันเนาะคนละไม้คนละมือ
ตอนนี้เมนูของยายคือ อ่าเป็น signature ของ ค่ำคืนนี้ครับผม
อย่างก็
<coughs> อร่อย
ถ้าถ้ามาแกนพริกนี่เหมือนใจ เหมือนใจผัดพริกเนาะ
<laughs> ครับ
ต้องแกนเนาะ
นี่นะครับผัดพริกแกง <coughs> โอ้โหสุดยอดครับ สุดยอดเมนูเด็ด นี่ครับเราต้องเอาเชฟมาครับ ไม่เนี่ยเราอาจจะไปทะลุถึงลาวเลยก็ได้ครับ
เชฟประจำช่อง เชฟประจำช่องลุงพูนเนาะ
ครับ
<laughs> อันนี้อาจจะ เที่ยวยาวไปหน่อยเนาะ
ครับ
ยาวไปเรื่อยๆเลยเนาะ
โอ้นี่ นี่ผู้ช่วยเชฟครับผม
ค่ะ
<laughs> เปลี่ยนชุดแล้วกะ
ย้ายย้ายย้ายอ๋อยายขึ้นนี่ก็ได้อ๋อเดี๋ยวขึ้นกัน
<laughs>
ประชดประชันกับไอ้เหี้ย
ยายขึ้นกลางหลังนี่ก็ได้
ยายยายว่ายายจะใส่ส้นสูงเอา
นี่ว่ะ
เออใส่ส้นสูงขัดเอา
ได้จ้ะ
นี่วันนี้เรามีเด็กเสิร์ฟใหม่ครับผม
อ่าน เอ๊ะ
<laughs> เรามีเด็กเสิร์ฟใหม่ครับนะ
แอบยิ้มแอบยิ้ม มีคนแอบยิ้ม
อ้าวนี่กับข้าวกับปลาเรามาแล้วครับผมมีย่างแล้วก็รอนี่เลยนี่ทีเด็ดเลยครับนี่
ไป
นั่นก็คือ ผัดเผ็ดหมูครับผมนี่ เป็นยังไงบ้างครับ
อ่ามาแล้วจ้ะ
โอ้มีสองถ้วยเลยกับยาย
มีสองจานจ้ะ
โอ้ดูกับข้าวกับปลาครับเต็มเลย
ผัดเผ็ด
ฮาริอีเลย
นะ นะฮะนี่
หมูย่างกับโมริโตกดแอร์ไป
ฮาริคำคำคำ
ข้าก็กินได้อยู่
ภาษาอังกฤษลงพูนออกแล้วเด้อ
เอาพี่น้ำเป็นนี่มันไม่เป็นหมู
อ้าว อ่า this this one your steak
แม่ชมไปแล้วยังผมมัน
อ่า today have sticky rice หรือว่าข้าวเหนียวนะครับผม ตายอิ่มแล้วกันนี่
ตาอิ่มแล้วเดี๋ยวไปนั่งเป็นกู้ยาย
อืมไปใส่ฮาไปนั่งเลยเออ
ค่ะ
ขยับอาหารมา
ให้มัน
อู้น้ำ
ใกล้ๆนี้หน่อย
ให้มันครบ
จิ้มเจียวมาแล้วดู
เอาครบขาแล้วเนี่ยได้ดีนี่
น้ำจิ้มเจียวมาแล้วหันก็
อ๋อน้ำจิ้มแจ่วมาแล้วครับผม
น้ำ
เหม็นเหม็น
เมื่อกี้
จิ้มแจ่ว
เมื่อกี้วงแตกไปรอบหนึ่งแล้วครับ
สามแม่ครัว อันนี้กะสามแม่ครัวเนอะน้ำจิ้มแจ่วนี่นะ
อ๋อครับ
มีสองสองผู้หญิงหนึ่งผู้ชาย
ครับ
ทำด้วยกัน
เป็นเป็นใครทำนั่นก็น่าจะเดาออก
อันนั้นเป็นหัวหัวลูกสะใภ้อยู่แล้วรู้
ลูกลูกสะใภ้ยายคำหนึ่งเป็นอ่าเป็นคนปรุงเนาะและยายคำกับสายหาทำ ลูกสะใภ้ของยายคำก็คือลุงพูน
ครับ <laughs> ไปนั่งกินข้าวหน่อยครับยายพัดอันนั้นยายมากินนี่
กินกายายกับน้อง
อันนี้พัดคือพี่เมย์เพราะตอนลุงพลพัด
พี่เมย์
อ๋อป้าเมย์ปะเออป้าเมย์ปะ
พี่เมย์หันแล้วพี่เมย์พี่เมย์อยากกิน
อ๋อ
ก็เลยว่าพี่เมย์ก็เลยว่าพัดเลยแม่อยากกินอ่ะ
ครับ
เอาคือยายพัดวันนี้ยายก็เลยโชว์ฝีมือพัดคือพี่เมย์ชิมให้หน่อยเนาะเพราะว่าเขากินมาหลายมื้อเขาอร่อยถูกรสปากของเขาพี่เมย์บอกว่าก็อลัมอยู่แต่มันอัน
อ๋อ ครับ
วันนี้ยายบ่ได้โรยพริกหรือว่าบ่บ่ได้เอาพริกใส่เนาะพริกแดง
อ๋อ ลำอยู่ในความหมายมันเปลี่ยนเลยนะครับ มิเม
อืมอืม
ลำอยู่นี่ความหมายเปลี่ยนเลยนะครับ
กินก็กินอย่างเนี้ย
อร่อยอยู่
<laughs> อร่อยอร่อยอยู่นี่แหละมันเปลี่ยนนะครับ
อืม
อร่อย
<laughs> เอออันกา
ล้ำกะเพราะว่าปิ้งยำจัง
<laughs>
ลำพี่เมย์บอกว่าพี่เมย์ทำบ่เป็น
เหมือนเหมือนในหูปเหมือนในหูปเลยนะที่เฮามาแต่แค่น่ะ
อืมนั่น
อืมแต่นี่หมู่บ้านแต่หมูป่าเนาะ
อ๋อ
อันนี้คือเป็นหมู่บ้านนะเจ้าผมบอกใจหมูป่าคือกูเตือที่ยายคำทำคือจะเป็นหมูป่าเนาะ
หมูหมูดำครับยาย
อ่านี่ของแถมใครจะเอา
หมูดำ
หมูดำครับ
พริกไทยสด
เอาละครับฮารี่จัดสเต็กกินกับน้ำจิ้มแจ่วแล้วครับผม
<laughs>
<laughs> ฮารี่ you can eat ใช่ไหม เออ
อร่อยไหม
น้ำจิ้มแจ่ว
อ่าติดใจน้ำจิ้มแจ่วแล้วครับผมอ่า
อ่ะลุงพูน
ถ้าจะทำอีกทีหนึ่งก็ต้องใช้ประมาณแม่
มาลุงพูนมากินด้วยกัน
อ๋อนี่สันคอหมูกะยะเออย้ายว่ะลุงพล
ครัวสามคนครับผม ใช่เนี่ยสันคอหมูอร่อยมากครับเนี่ย
โอ้ โอ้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 
ส่วนนี้ซี่โครงย่างครับ
เออ
สุดๆละนะเอาไว้ไก่เจเมสได้ไหมครับ
อืมเอามาแต่ที่สองอันละ เอาคำสอง
ตาตาบอกว่าชิมหน่อยดู ก็ปีกมาปะโถหายไปกึ่งจานครับ
โม้ว่ะ
หมูเกินเลยว่ะ
ลุงพูนขี้โม้อ่ะเนาะ
อ่า
เอาแล้วตาว่าเออลุงพูนว่าขี้ โม้นะ
For Thai people this the best
เราเนี่ย
ตาบอก
piece.
ดูมือตากะแม่กับตา
Thai people is the best.
ดูมือตากะ ชิมหน่อยลูกพี่บอก
ชิมหน่อยมาถึงผ่าอะ
ชิมหน่อยมาถึงแบบ
วันนี้อย่างมาขี้โม้แต่เพราะว่าอย่าง มันมีนัก
อ่า
<laughs> ลุงพูนเลยโม้ยาว
กินครับเต็มที่เต็มที่ป่ะ
ลุงพูนเลยโม้ยาวเพราะมันเต็มจาน
กูเตือนนะแกนะ
ครับ
เอาเอาเขาไปกินครับเอาเอาเขาไปกินครับเขาอู้ต่อตลอดอ่ะอันนี้แกนี่ยืนอู้อยู่คนเดียวเลยอ่ะ
อ่า เพราะว่าเดี๋ยวดึกๆมารู้สึกว่าจะมีอย่างกับโอ้โหมันจะดังปุ้งอ่ะ
อ๋อ ว่ะ
อ่าประมาณนั้น
ระวังหลังคาเป็นฮูเด้อไปไกลๆ
วันนี้วันนี้มันมี
<laughs> บะหินไม่ก็ลอยมา
มันมีฉลองย้อนหลังอีกเหรอ
บะหินบะลอย
ฮะพี่เมย์มันมีฉลองย้อนหลังอีกเห
อ๋อ
ฉลองวันเกิดย้อนหลัง
รอกันเนี่ย
อ๋อ
มี
ฉลองวันเกิดย้อนหลังครับเอ่อวันเกิดของฮาร์รี่เนาะอ่า
แต่ว่าก็ฉลองวันนี้ก็ฉลองย้อนหลังหลายวันละแกนี่
นั่นน่ะ three day happy birthday <laughs> โอเคไปนั่งกินข้าวกันครับ
ค่ะมาเลยค่ะมากินด้วยกันเนาะ